ได้ซื้อได้
สวัสดีครับ คุณอาร์มพาชมครับ มื้อนี้ผมพามาชมโรตีสายไหมในตำนาน แห่งเมืองบั้งไฟพญานาค อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เจ้าของเอกลักษณ์ในการขาย ซื้อได้ซื้อได้ไม่ซื้อไม่ได้ ครับโรตีสายไหมเจ้านี้เนาะครับ ขายมาแล้วบ่ต่ำกว่า สามสิบ ปีนะครับ โดยมีเอกลักษณ์ในการขาย ซื้อได้ซื้อได้ไม่ซื้อไม่ได้ จนลูกค้าบางคนนะครับ ถามว่ามีเข็มนำบ่สิเอาไปหยิบผ้านะครับเป็นหยังคือขายแต่ได้แท้นะครับ
ได้ไม่ซื้อไม่ได้
นี่คือเอกลักษณ์ในการขายของเพิ่นนะครับ ในการขายนะครับสิเริ่มต้นตั้งแต่ชุดละสิบบาทเป็นต้นไปนะครับ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือการหยอดเหรียญในการซื้อนะครับ มาเบิ่งครับใช้เหรียญบาทในการหยอดเหรียญว่าเฮาสิได้จักชิ้นครับ ไปเบิ่งครับ ได้หนึ่งอันนะครับ นี่ครับคือหนึ่งอันที่เฮาได้ในการหยอดหนึ่งบาทนะครับ มีตั้งแต่ศูนย์อันถึงห้าอันนะครับในการหยอด นี่คือการขายเป็นชุดนะครับ อันนี้ชุดที่ผมซื้อมื้อนี้คือสิบบาทนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับสิบบาท เอกลักษณ์โรตีสายไหมของเจ้านี่นะครับสิเป็นโรตีสายไหมแบบโบราณนะครับ ใส่แป้งและน้ำตาลที่เป็นวิธีการเฮ็ดแบบโบราณนะครับ นี่คือเทคนิคในการขายนะครับ มีการบีบเสียงแตรสลับกับเสียงเว้านะครับ ซื้อได้ซื้อได้ หยอดได้หยอดได้ ไม่ซื้อไม่ได้นะครับ แล้วเพิ่นสิเร่ขายไปตามอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับ จนได้รับขนานนามบุรุษในตำนานสายไหมนะครับ เป็นเจ้าที่คนรู้จักมากที่สุดนะครับ ดังที่สุดในอำเภอโพนพิสัยนะครับ ผู้ใดมาต้องได้ชิมสายไหมเจ้านี่นะครับ
ได้ไหมได้ไหม
นั่นก็จบไปแล้วครับสำหรับคุณอาร์มพาชมในมื้อนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาร์มทเวนตี้ Channel ด้วยนะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ